คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูง และคนที่มีอายุมากขึ้น ฟังผมทางนี้ สิ่งนี้แก้ปัญหาได้ ช่วยเราได้มากเลยครับ ตามมาดู สวัสดีครับทุกท่าน และจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์จริง และการแก้ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูง และการชะลอความแก่ในบ้านของเรานะครับ ทุกบ้านมีสิ่งนี้แน่นอนเห็นไหมครับมะเขือพวงมะเขือพวงแบบนี้ครับ ซึ่งผมได้รับประทานอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการรับประทานแบบสดแบบนี้ หรือจะนำไปต้ม จะนำไปลวกได้หมดเลยครับ มะเขือพวงแบบนี้นะครับ มีฤทธิ์ในการแก้ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง ลดคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และชะลอความแก่ได้ดีมาก เราจะกินอย่างไรเพื่อบรรเทาหรือการดูแลตัวเองด้วยสิ่งนี้ในการแก้ปัญหานะครับ เราจะกินอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์จากมะเขือพวงสำหรับในการแก้ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูง และการชะลอความแก่ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น การดูแลตัวเองสำคัญที่สุดเลยครับโรคภัยส่วนมากจะเข้ามาเยือนเมื่อเราอายุมากขึ้นครับ การรับประทานผักผลไม้จะดีต่อตัวเรามาก อย่างเช่นมะเขือพวงแบบนี้ครับ มะเขือพวงแบบนี้มีประโยชน์ต่อเรามาก เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะครับ มะเขือพวงแบบนี้จะไปช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ และในการแก้ปัญหาความดันโลหิตสูงก็ดีมาก และยังช่วยชะลอความแก่ได้ครับ เราจะรับประทานแบบไหน เราจะรับประทานได้2แบบครับ คือเรารับประทานสดๆแบบนี้ หรือเราจะรับประทานด้วยวิธีการลวก หรือการต้มก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะกินมะเขือพวงดิบๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านดูนะครับ มะเขือพวงดิบๆแบบนี้อาจจะมีความขื่นบ้างนะครับ แต่เมื่อเรากินไปเรื่อยๆนะครับ ความขื่นของมะเขือพวงจะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว จะหลงเหลือแต่ประโยชน์อย่างเดียวครับ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดสูง รวมทั้งชะลอความแก่ได้ดีมาก ทุกท่านนะครับ ไปลองกินดูได้ ถ้าท่านใดนะครับ กินแบบดิบๆแบบนี้ไม่ได้ ก็นำไปต้ม หรือจะนำไปลวกกินก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ในการรับประทานหรือการกินนะครับ เราจะกินประมาณวันละนะครับ 4-5 ลูกก็พอครับ นี่ครับ ไม่ใช่ต่อหนึ่งมื้อนะครับ ต่อ 1 วันครับ และถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำมะเขือพวงไปลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ และการแก้ปัญหาโรคความดันโลหิตสูง ถ้าใครกินอยู่เป็นประจำนะครับ ความแก่จะไม่มาเยือนเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ เรารับประทานกันเลยครับมะเขือพวงมีประโยชน์มาก ได้ประโยชน์มากเลยครับ และยังไม่มีพิษมีภัยต่อเราด้วยครับ